คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำกราบสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามายิงปลากันเหมือนเดิมนะ เอาเป็นเกมไหนดี ขอเป็นเกมนี้ละกันชอบเล่นอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้ ก็รอกันสักครู่มาแล้วตอนนี้ผมมีทุนอยู่ 1,000 บาทนะ เสียงแหบๆนิดนึงนะครับ <coughs> ผมขอเล่นอยู่ที่เบ็ด20 บาทพอนะ
Oh, it's killing me!
ใส่ไปเลยครับ เคลื่อนด่านอีกแล้ว โอ้โหถ้าคลิปนี้มีเสียงอันใด เข้าผมก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีผมอัดสดเลยนะเลยไม่ทันได้ปิดเสียงปิดอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะนิดๆหน่อยๆ ก็ดูดิก็ดูดิก็ดูดิ ก็ดูดิเสียตังค์ครับอย่างนี้ โอ้โห มองเหมือนไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะ ก็มาดิ ตอนนี้เราก็ได้กำไรกันอยู่ เยอะพอสมควรนะ ตอนนี้ตาผู้เล่นก็ จะหลับแหล่ไม่หลับแหล่แล้วนะครับเล่นเกมทีเดียวจะหลับโอ้โห ผมงงจริงๆ ทำยังไงก็จะหลับนะคลิปนี้โอ้
Oh, it's killing me!
โห ก็ลืมตาข้างเดียวแล้วนะครับฝืนยิงกันไปเลย ทำไมฝืนก็สายมั่วแค่นึง ก็มาดิ
Oh, it's killing me!
ฮุกฮุก โอ้โห เอาอีกแล้ว ใส่ไปใส่ไปโอ้โห อะไรก็ได้ตังค์อยู่แล้วไม่ยอมถอน ผู้เล่นนะผู้เล่น
Killing me!
ผมก็ไม่ไหวแล้ว ผมสามารถหลับได้เลยนะครับเนี่ย ง่ายๆเอาตัวนี้แล้วกันนะยิงเลยเอ้า โอ้โหเรียบร้อยแมงกะพรุนแตกเฉยครับ โอ้โห แตกแบบงงๆผมเองก็งงนะ แตกมา 2,000 ผมยิงไปนัดเดียวเองเมื่อกี้ เขาเรียกว่านัดละ 2,000 ครับอ่ะขอถอนเลยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ